เกี่ยวเกี่ยว
จับหางจับหางจับหาง
เลอร์เลอร์เลอร์
เออเอามาจับหาง เออเอาขึ้นมาเลย เออนั่นล่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ทีมงานพร้อมเจ็บ วันนี้เราอยู่กันที่ บึงบางเลนนะครับบึงบางเลนนครปฐมนะครับ วันนี้มาเยือนแก๊งเด็กตกปลาหน่อย แต่เช้านี้ยังไม่เจอนะยังไม่เจอ อยู่ท้ายบ่อครับตอนนี้ วันนี้ทีมงาน มากันเยอะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวมามากินข้าวกันก่อน เดี๋ยวเริ่มตกที่เก้าโมงครับผมโอเคครับ มา
กินไม่ค่อยลงหรอกมันตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย
มา
ตื่นเต้นอยู่ดีดใบท่อหมา
ไก่ทอด
เฮ้ยใครเอาคันพี่อ้อมโยนลงน้ำอ่ะ เอาสายเปล่าโยนไปทำไมอ่ะ
มาครับมากินข้าวกันก่อนครับ
กระโดดแบบไม่คิดเลยนะเนี่ยดอกเดียวนี่ตายเลยเนี่ย
เดี๋ยวรอถึงเวลาลุยกันครับ มามาครับนี่นะเดี๋ยวมาดูตกปลากันตอนนี้เก้าโมงแล้ว เริ่มตกได้แล้ว แต่ยังไม่อ่อยนะ ใส่ขนมปังแผ่นตกไปเลย มาเดี๋ยวมาดูกัน มีอาการนะ ไม่รู้ปลาอะไรยึกยืด ปลาเล็กมั้ง ปลาอะไรวะเนี่ย กินเบาแท้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เสียงเจี๊ยบ
ไม่ตัก จะเผาไม่ใช่เหรอ
ตกปลาเผาเนี่ยเรา
เเอาเปล่า ไม่เป็นว่ะ ตัวเริ่มเลย
นี่ติดเฉย
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
นี่อะไรก็ไม่รู้ติดเฉย ยกขึ้นเปลี่ยนเหยื่อ
เอา อะไรวะ
ก็ปล่อยทิ้งแล้ว
ตัวมันเริ่มเลย
อยู่ตรงกลางทำไมเนี่ย
เราก็มาก่อนแท้ๆนะ
ไหนไม่อยู่ตรงกลางได้
ไปป่า คันนี้เก็บปลาช้ามากเลย
นี่ไง
จะลงเหรอจะลงเหรอพร้อมยังไง
เฮียเพิ่งถีบนะ
เพิ่งถีบ
สวิงสวิงสวิง เก็บมาแล้ว
โอ้ยาสวิงหักเปล่า
กับปาก
เอาเอา
ไม่เอาเปียงข้าม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไรโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว หมดสปูนแน่รอบนี้
เหนียวชิบหาย
โดนของใหญ่เขาแล้วโดนของใหญ่เขาแล้ว คุยกูก็เสียวข้างหลังนี่หว่า เปี้ย
หายากอยู่เอ็นน่ะสิบห้าสิบห้าป่ะ หน้าสิบห้าขึ้นนะ
สอนต้นเขาน่ะ ลงไปอุ้มในน้ำนะ
นี่เบรกมันร้อน
ร้อนร้อนร้อน
นี่
ปลาใหญ่
เอาน้ำลูบเอ็นด้วยไง
ใส่ก็ตรงบึกทำเนี้ยบึกอะทำเนี้ย ดูคลิปเยอะกว่านี้
ดู
ดูคลิปเยอะหน่อย
ระวังการหักนะเว้ย
หักหรอก
นี่สปาไอไอไอนี่สปาร์ตันสปาร์ตันโคนดำ รุ่นเก่า
ระวังเสา
ระวังเสาด้วย
หลุดโดนเสาปักเดียวอ่ะ
เราก็เสียวหัวเลย
เสาเด้อ โอ้โหนี่พาไปบึงตารอบนะ โอ้โหโชกเงี้ยโชกเงี้ยชอบเลย
เอ๊ะได้เยอะปลาสวายนี่ถือถือว่ามาถึงบึงบางเลนแล้วเนี่ย
บึกนะ
ไม่ไหว ต้องลงมาแล้วน่ะ
ฮะถึงแล้ว
ระวังระวังเบ็ดดีครับ
โอ้ยเกี่ยว
เกี่ยวท้องมาด้วย
จับ
เบลอเบลอเบลอ
เพชรระวังตะขอด้วยนะ
ระวังคอครับจับตะขอก่อน
เออเอาขึ้นมาเลย เออนั่นล่ะ
บึกนี่ตาต่ำ บึกบึกบล็อก
พวกนี้เขาเล่นอะไรกันไม่รู้อ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
บึกบล็อก